อาร์ตนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผม คือผมจะมีปัญหาในเรื่องของใต้ตานอนน้อยนะครับ ก็มีสังสรรค์บ้างทำให้ใต้ตาค่อนข้างคล้ำ แฟนก็เลยแนะนำที่นี่มา เหมือนแฟนนะดูเรื่องของรีวิว แล้วก็ดูเรื่องของความน่าเชื่อถือของที่นี่ครับ เติมตรงแก้มนะครับ เติมตรงคางเพิ่มขึ้นมา ก็ทำให้รู้สึกว่าหน้าเราดูเต็มขึ้น ดูแบบมีน้ำมีนวลมากขึ้นครับ ล้างหน้าด้วยน้ำเกลือเนี่ยประมาณ สาม วันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปกติแต่หน้าเนี่ยยังบวมอยู่นะครับ หลังจากผ่านไปวีคถึงสองวีคเนี่ยหน้าจะเริ่มเข้าที่เข้ารูป แล้วก็ดูเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นนะครับ เนื่องจากที่นี่เป็นใช้วัฒนกรรมของเกาหลีนะครับ แล้วก็ใช้แบบเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Microscopic Fat Grafting เป็นเทคโนโลยีที่น่าเชื่อถือและเข้าในส่วนของแบบส่วนลึกของชั้นผิวหนัง คิดว่าที่นี่เป็นตัวเลือกหรือ ช้อยส์ ที่ดีที่สุดในการทำฉีดไขมันนะครับ มันเป็นเรื่องปกติครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าสังคมนะครับเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้หน้าตาภาพลักษณ์ในส่วนหนึ่งถ้าหน้าเราไม่คล้ำหน้าเราดูสดใสมันก็ดูน่าเชื่อถือในการพูดคุยหรือการคบหา หรือในการคุยในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะครับ จริงๆถ้าเทียบกับราคาแล้วก็สิ่งที่ได้ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับการที่ได้รูปหน้าที่เต็มขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าที่สดใสขึ้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากครับ